สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโปรตีนนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยนำข้อมูลเกี่ยวกับ 10 อันดับเนื้อนะครับที่มีโปรตีนสูงสุด ก็คือเนื้อไก่นะครับ ไปตามดูในคลิปที่แล้วได้ ทีนี้ก็มาลงรายละเอียดในเนื้อไก่นะครับว่าส่วนไหนของเนื้อไก่นะครับโปรตีนสูงสุด ที่เราเคยได้ยินมาเนี่ยเวลานักกล้ามหรือนักเล่นกล้ามเนี่ยอยากได้โปรตีนสูงๆเนี่ยจะไปกินที่อกไก่ ก็ลองมาดูข้อมูลกันนะครับว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ ไล่เรียงกันมานะครับ ไก่เนี่ยแบ่งออกเป็นอกนะครับ สะโพก ปีก แล้วก็น่องนะครับ เป็น 4 ส่วนหลักๆ ซึ่ง ทุกส่วนเนี่ยล้วนแล้วแต่รับประทานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อร่อยในรูปแบบของแต่ละส่วนนะครับ ในแต่ละส่วนเนี่ยจะแบ่งออกเป็นลักษณะคือเนื้อล้วน นะครับกับเนื้อหนังนะครับ เวลาเรากินข้าวมันไก่ บางคนก็กินเนื้อล้วน บางคนก็กินเนื้อหนังนะครับ เอามาแยกแยะนะครับ ในอก 1 ชิ้นเนี่ยนะครับ มีโปรตีนประมาณ 23 กรัม ก็คืออกเนี่ยประมาณชั่งน้ำหนักได้ก็ประมาณ 90-100 กรัมนะครับ โปรตีนก็อยู่ประมาณ 1 ใน 4 ถึง 1 ใน 5 ของน้ำหนักนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อหนังเนี่ย ก็จะมีน้ำหนักของหนังเข้ามานะครับ สัดส่วนของโปรตีนเนี่ยก็จะน้อยลง จะมีไขมันมากขึ้น แต่ว่าด้วยความที่ว่า ถ้าเอามีหนังมาด้วยเนี่ยจะได้เป็นไก่ชิ้นใหญ่ขึ้นนะครับ โปรตีนก็จะได้ประมาณ 23-24 กรัมเหมือนเดิม ถัดมาสะโพกนะครับ สะโพกเนี่ยถ้า กินเนื้อหนังนะครับ ถัดมาคือสะโพกนะครับ ถ้ากิน เนื้อล้วนนะครับ จะได้โปรตีนประมาณ 22 กรัม แต่ถ้ากินเป็นเนื้อแบบมีหนังด้วยนะครับ ก็จะได้โปรตีนประมาณ 17 กรัม จะมีปริมาณไขมันมากขึ้นนะครับ จาก 8 กรัมเป็น 20 กรัม มาถัดมาปีกนะครับ ปีกเนี่ยจริงๆ ถ้าทั้งหมดปีกเนี่ยนะครับ 1 ข้างนะครับของปีกเนี่ยจะมีโปรตีนเยอะ 25 กรัม ถ้ากินทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาหนังออกนะครับ โปรตีนก็เหลือ 16 กรัม น่องนี่เป็นของโปรดของหลายๆคนนะครับ เพราะว่ามันกินง่ายนะครับ แล้วมันก็อร่อย ถ้าเกิดกิน 1 น่องนะครับ ได้โปรตีนประมาณ23 กรัมนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาหนังออกนะครับ แล้วเน้นเรื่องของน้ำหนักมากขึ้นเนี่ย โปรตีนก็เหลือประมาณ 18 กรัม ก็ต้องบอกว่า ก็โดยรวมนะครับ การทานไก่ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามนะครับ ได้โปรตีนที่สูงมากๆนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ส่วนหนังเนี่ยก็จะมีปริมาณของไขมันแตกต่างกันไป นะครับ ขึ้นอยู่กับบริเวณอย่างอกเนี่ยไขมันหนังน้อย ไขมันจะน้อยนะครับ ส่วนที่มีปริมาณ ไขมันเยอะนะครับก็จะประมาณอยู่แถวแถว สะโพกกับปีกตรงนี้คือไขมันจะเยอะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่อยากทานไขมันนะครับก็หลีกเลี่ยง แต่ยังอยากทานหนังบ้างนะครับก็เพื่อรสชาติที่อร่อยเนี่ย ก็ลองพิจารณาที่น่องเนี่ยได้โปรตีนเยอะแน่ๆนะครับแล้วก็ปริมาณไขมันเองเนี่ยต่อให้มีหนังติดมา ก็ไม่เยอะมากนะครับเพราะว่าหนังสังเกตที่น่องเนี่ยหนังจะบาง มันก็ฝากไว้สำหรับคนที่ กำลังอยากกินโปรตีนเยอะๆแน่นอนเรื่องว่าจะเป็นที่ไก่นะครับหาซื้อง่าย ลงรายละเอียดกันเนี่ยก็คือปริมาณของโปรตีนถ้าเอาสูงจริงๆเลยเนี่ยเมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องอกสำหรับตรงกับข้อมูลที่เราเคยทราบกันมาว่านักกล้ามนักเพาะกายเนี่ยจะเน้นที่อกไก่ ส่วนบริเวณอื่นนะครับปีกน่องสะโพกก็ทานได้นะครับมีโปรตีนสูงมากๆพอกันนะครับส่วนไขมันก็ลดหลั่นกันไปก็ฝากไว้นะครับคลิปนี้สำหรับคนที่กำลังมองหาโปรตีนแล้วก็กำลังพิจารณาทานไก่ดูว่าสัดส่วนบริเวณไหนที่มีโปรตีนเยอะไขมันน้อยหรือโปรตีนน้อยไขมันเยอะนะครับก็ฝากไว้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับเรียนนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ